ค่ะท่านก็ เป็นคนที่ขยันทำงานมากเลยค่ะ หนักเอาเบาสู้เอาทุกอย่างนะคะ วิ่งชนงานเนี่ยวิ่งชนงานจนจมูกแบนมาแล้ว นะคะเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะซึ่งท่านที่อยู่ที่นี่ก็ทุกท่านก็คงจะสบายใจนะคะ เออ รู้สึกว่าจะย้ายจากโรงเรียนจากที่นู่นมาที่นี่หมดนะน่าจะมี ย้ายจากที่นี่ไปลงปฐมทวีทาบ้างนะคะจะได้ไม่ขาดดุล นะคะก็ ในโอกาสที่ท่านได้มาอยู่ที่นี่นะคะก็ฝากนะคะอาจารย์ทุกท่านนะช่วยดูแล ท่านรองนะคะ ซึ่ง ท่านจะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าท่านทำงานเก่งมากซึ่งเราก็เสียดายแต่ใจหนึ่งก็ต้อง นะอายุท่านมากแล้วนะคะ ก็อยากให้ท่านได้มีโอกาสได้สบายบ้างนะคะค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอให้ท่านอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เจริญก้าวหน้าในอาชีพราชการยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสวัสดีค่ะ
สบายนะคะที่เนี่ยงานเรา
ค่ะ